สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For นะครับ วันนี้เป็นคอนเทนต์ประเภทรีวิวนะครับ ก็คือผมมีคอม PC เนาะที่ไว้ตัดต่อวิดีโอหรือว่า capture เกมอะไรต่างๆนะฮะ แล้วก็ผมก็ได้ไปซื้ออันนี้คือตัวเริ่มต้นนะ อันนี้คือ USB Wireless นะครับ แบบราคาถูกคือประมาณ 150 ถึง 200 หรือ 250 ผมจำราคาแน่นอนไม่ได้นะครับ อันนี้คือซื้อที่คอมมาร์ทซื้อพร้อมคอมพิวเตอร์แหละ เพราะว่าอยากให้คอมมันรับ Wi-Fi ได้นะครับ ซึ่งก็ใช้งานมาได้ก็ไม่ได้ติดขัดปัญหาอะไรแต่อย่างใดนะ แต่คราวนี้พอมาทำคอนเทนต์ไปเรื่อยๆทุกคน ก็อยากให้ภาพในเกมมันชัดใช่ไหมครับ ผมก็ต้องหาวิธีเนาะ สุดท้ายคือได้วิธีว่าเราอะเอา AirDrop เพื่อยิงสัญญาณขึ้นไปบนตัว PC ของเรานะครับ มันจะชัดที่สุด แต่ว่าพอชัดที่สุดเนี่ย เล่นไปเล่นมามันเสียงมัน delay ทุกคน ก็เลยแบบ อ๋อ หรือว่าแปลว่าไอตัวรับส่งสัญญาณเรามันไม่ work นะฮะ ผมก็เลยไป test speed ทุกคน เดี๋ยวขึ้น result ให้ในรูปคือไอด้วย Wi-Fi ไอตัวรับ Wi-Fi ตัวที่มันราคาถูกเนี่ยฮะ มันอยู่ที่ประมาณตอนนั้นที่ test นะ ประมาณ 20 เลยอะไรเงี้ย เดี๋ยวลองดูผล test ใหม่คือ มันดึงประสิทธิภาพเน็ต1กิกของเราอ่ะได้ไม่เต็มที่นะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยต้องไปจัดตัวนี้มาฮะ นี่ TP-Link เหมือนกันนะฮะ ยี่ห้อนี้เหมือนกันนะ ตอนแรกมันเป็น AC 600นะทุกคน อันนี้จัดรุ่นใหญ่มาคือ AC 1900 นะฮะ ถ้าตามสเปคที่เขาเขียนเนี่ย เขาบอกว่ารับสัญญาณ 5G ได้กิกกว่านะฮะ 1,300 เมกะบิตนะ per sec ส่วน 2.4 ได้ 600 นะ เดี๋ยวเรามาดูresult ของตัวนี้กัน แล้วก็เดี๋ยวตอนสุดท้ายเนี่ยผมจะสรุปให้ว่าไอตัวการ capture เกมอ่ะมันดีขึ้นไหมนะครับคนตัวแรกเนี่ย 150 ถึง 200 นะ ตัวนี้คือ 1,200 นะทุกคน คือราคาต่างกัน 6 เท่า แต่ว่าเดี๋ยวจะดูนะว่าจะจบไหมกับการ capture content เกมให้มันโหดสุดๆนะฮะ เดี๋ยวเราไปพบ เดี๋ยวผมลองใช้แล้วเดี๋ยวผมลองมาประมวลผลสรุปให้ฟังนะครับ ผมยังต่อไอตัว USB Wireless ตัวเดิมนะครับ ที่มันเป็น AC 600 นะ เดี๋ยวแล้วก็ผมต่อด้วยตัวสัญญาณ 2G ซึ่งไอตัวเนี้ยผมหา 5G ไม่เจอนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองไป test speed ของไอตัว 2G กันเลย ว่าเป็นเท่าไหร่นะ ไปลุ้นกันพร้อมผมฮะ โอเคเนี่ย มันวิ่งอยู่ประมาณเนี้ย20 30 คือเน็ตบ้านฉันกิกหนึ่งนะเว้ย โอเคฮะ ก็ใช้ที่3บอร์ดแบนนะ เดี๋ยววันนี้จะไปเปลี่ยนโปรโมชั่นให้มันอัปโหลดเร็วขึ้น คราวนี้จะได้อัพคลิปแบบดีขึ้นนะครับ ping เนี่ยมันคือ7หรอ ping ก็น้อยนะทุกคน เนี่ยกลายเป็นตัวอัปโหลดเยอะกว่าดาวน์โหลดเฉย อัปโหลดอยู่ที่ประมาณ 48 นะ โอเคเนี่ยทุกคนมันก็เลยว่าแล้วมันก็เลยสะท้อนหน้าจอไปแล้วแบบเสียงมัน delay นะ โอเค เดี๋ยวต่อไปผมจะไป test ไอตัวใหม่นะฮะ ตัวที่มันเป็น AC 1900 นะทุกคนนะ ก็คือถ้ามัน test ต่างกันมากเนี่ย ผมสรุปได้เลยว่า ถ้าคุณอยากได้ PC เนาะคุณซื้อแล้วในบอร์ดคุณไม่มีตัว Wi-Fi นะ คุณเอาตัวจบไปเลย 1,200 แบบอิ่มๆ แล้วก็เดี๋ยวผมจะบอกร้านที่ซื้อด้วย เพราะว่าผมเคยทำไม่ดีกับเขาไปนิดนึงนะ มาฮะ ช่วงไฮไลท์ที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงก็คือการ test ไอตัวอะแดปเตอร์แบบตัวแพงนะฮะ 1,200 ของเรานะ ก็คือต่อ 5G ไปเรียบร้อยฮะ ไปลุ้นผลผมกับพร้อมกับผมไปเลยไป ต้องเยอะนะ ต้องเยอะนะ โอ้โหทะลุประหลอดฮะ มี100ก็ใส่100ฮะ ผมสามารถปรับสเกลเป็นแบบเยอะกว่านี้ได้ไหมวะเนี่ย นี่ทุกคนผมเห็นผลแล้วว่าของแพงกับของถูกนะ วันนั้นไม่น่าประหยัดจนวันนั้นต้องมาเสียตังค์ใหม่จนวันนี้นะทุกคน ตอนแรกก็กะว่าแบบรับ wireless ได้ชิวๆอะไรเงี้ย แต่พอใช้งานจริง ถ้าทุกคนเล่นเกมหนักๆนะ ผมว่าถ้าความเร็วประมาณเนี้ยแทบไม่ต้องต่อสายแลนเลยด้วยซ้ำเนี่ยเดี๋ยวผมจะไลฟ์เนี่ย ผมคิดว่าผมจะไม่ต่อสายแลนละ ถ้ามันได้ความเร็วมานี้188นะฮะ ก็เดี๋ยวลองเอาเป็นว่าผมโอเคกับความเร็วแล้ว เดี๋ยวคราวนี้เราจะมาลองการสะท้อนหน้าจอนะครับว่ามันจะยัง work อยู่ไหมนะ อันนี้ผมใช้เป็น iPhone นะครับ ตอนสะท้อนหน้าจอก็คือดีมากทุกคน เดี๋ยวผมค่อยทำคลิป ถ้าใครอยากแบบว่าทำ YouTube อะไรอย่างงี้นะ โอเค หน้าจอก็ขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอเข้าเกม เนี่ย ถ้าลองปัดซ้ายปัดขวานะทุกคน มันก็ค่อนข้างจะโอเคเลย แบบไม่ delay นะ แล้วเดี๋ยวผมลองเข้าเกม RV ว่าเสียงมันจะยังไงนะทุกคน เกมผมมันแปลกๆแปลกๆเซตหน้าจอให้ อันเนี้ยคือไม่ต้องใช้ Capture Card โหแบบดี แล้วซื้อ Capture Card มาไหม 5-6 พันวะเนี่ย อุ้ย มีกิจกรรมอะไรไม่รู้นะทุกคน อ๋อ คว้าปุ่ม อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวค่อยรีวิวกันนะ โดนแน่นอน ไม่ delay ทุกคน เอาละแจ่มๆละคราวนี้โอ้โหคลิป gameplay ชัดๆ จัดมาเลยนะ มาสรุปกันเลยว่า อันนี้ 1,200 อันนี้200 6เท่านะทุกคน ราคาต่างกัน6เท่า แต่ตัวนี้ ประสิทธิภาพคือใกล้เคียงสายแลนนะทุกคน ไม่ต้องมีสายแลนอีกต่อไปบนโลกละ อันนี้เล่นเกมได้ แรงๆ แจ่มๆไป ใครต้องการใช้เน็ตในเกมนะ แต่ผมอะต้องการใช้เน็ตที่ตัว Capture Card สะท้อนขึ้นไปนะ อันนี้ก็ งานออฟฟิศนะ งานแบบไม่ได้ต้องการใช้เน็ตอะไรมาก ไม่ได้อยากดึงประสิทธิภาพคอมเรานะ 1,200ทุกคน ไปโดนนะ วันนี้พบกับ Gor For Review แค่นี้ โอเคฮะ ถ้าวันหลังมีอะไรอีก มีของรีวิวเยอะแยะนี่ ทุกคนดู นี่เก้าอี้นวดเห็นไหมนี่เดี๋ยวอีกเป็นหนึ่งอันที่รีวิว เครื่องดูดฝุ่น เครื่องเป่าผมอะไรเงี้ย รีวิวหมดนะฮะ ผมซื้อของแบบสิ้นเปลืองอ่ะ ไม่รู้ซื้อทำไมนะ แต่ว่าอยากให้เมียสบายนะไอ้ยะ โอเค ทุกคนไปแล้วฮะ สวัสดีครับ กระดิกตีนด้วย โอเค